นี่
425
425
อืม
โอ้ ขึ้นสาม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
FC แฟนช่องนะครับผมนะครับแฟนช่องคนกับช้างนะครับมื้อนี้นะครับผม15 FC นะครับผมไปตามตัวเลขนะครับผมหลวงตา สถานธรรมพรหมปัญโยบ้านข่อยนะครับผมเขาจะเดินทางไปนะครับผมนะครับว่าหลวงตาราชยูบอสตัวเลขของกำลังวันแล้วก็ตัวเลขของหลวงตานะครับผมทราบข่าวว่าหลวงตานะครับถือลอตเตอรี่ถือโต๊ดว่าสัน ถือโต๊ดรางวัลที่ 1บ่
หกตัวเลย
ตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ยถือหกตัวเลย
6โตครับผมแล้วก็
สลับกันอยู่น้อยเดียว
ถือ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนำ2ใบนะครับแต่ตัวเลขสิเป็นตัวใดจังใดกะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับผมเข้าไปรับชมนะครับเด้อนะครับย้ำนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะครับผมไปรับชมนะครับผมนะครับดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับหลวงตากำลังคำนวณกำลังวันให้อยู่เด้อครับตอนนี้ นะครับ ก็
เนี่ยเนาะ
กำลังวัน
โอ้เลขกำลังวันตอน
ตัววงกลมเด้อครับ
หนึ่ง เลขราง เขาตัวเลขรางหนึ่งตัวเดียว
เก้าก็มีอยู่บ่แม่นบ่หลวงตา
บ่แม่นมันเป็นแปด มันเป็นแปด นะ
วันอังคารนี่
นั่นละ เก้านี่ มันเป็นเลขของประยุทธ์ ประยุทธ์เพิ่นก็บอกอยู่ในข่าวภาคคำ บอกว่าวัคซีนล็อตนี้ ของโควิด 19 นี่ เพิ่นสิออกจากประเทศไทย หลังจากทุกคนได้ ทยอยฉีดโควิดแล้วโควิดออกแน่นอนจากประเทศไทยออกอีหลี
ออก19
แม่น
โอ้อ๋อ19
เพิ่นก็บอกอยู่ในทีวีหั่น
ครับ
ก็ได้เบิ่งเพิ่นอยู่ เฮาก็เฉลียวใจอยู่ มันสิออกอีหลีซั่นบ่19ออกของเราอีหลี19ประยุทธ์บอก โควิด19ออกจากประเทศไทยแน่นอนผมรับรองออกแน่นอนมันก็ว่าอยู่ นะเมษานี่เพิ่นก็สิประกาศให้เล่นการ
บอกมัด
น้ำกันยังได้แต่บ่ให้สาดน้ำรดน้ำดำหัวพระสงฆ์ได้อยู่ ต่อไปบัดนี้ วันที่ 1ที่บัดนี้
ครับวันที่1 เมษา
วันที่ 1 เมษายน
วันที่ 1วันพฤหัสครับ
เด็กกำลังวันนะครับเด้อ
โอ้ 62
ครับท่านผู้ชมนะครับผมครับหลวงตากำลังคำนวณให้อยู่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
หลวงปู่บอกเป๊ะเลย อยู่นี่ 162 152
สำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามน้ำเนยนะครับ
162 เมษา เห็นไหม
162รางวัลโอ้งวดวันที่ 1
มาตรงกับ
มาตรงกับสูตรของหลวงพ่อ
ตรงกับสูตร
มาตรงกับสูตรเนาะ
1
1
6
6
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
2
2 นั่น
น่า เห็นไหมครับตรงวันพุธพอดีเลยวันพฤหัสวันพุธ
สรุปออกมาแล้ว เดี๋ยว
162
รออีกหน่อยนะครับเดี๋ยว เอาแบบเบิ้งเต็มๆเลยบาท
นะมันมี หวยมันสิมามากตัวนี้เด้อ คันมันสิมา นี่
4
425
425
โอ้
ขึ้น3แต้ม
หันมาเบิ้งดีๆตัว
เอา เอาหันตัวเนาะ
เอาเบิ้งบาดนี้ FC แฟนช่องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
2 5 วันออก2 2
เอา
เอา
เฝ้าตรวจเฝ้าแคปพี่น้อง
เอา
อันวงกลม
จะมี425 285 456แล้วก็162นะครับเด่นนะครับเด่น25ร้อง85เด้อครับพี่น้อง
แคปได้แคปเลยเนาะ
ครับผม
สองตัวบ่มีตัวนี่
นี่เด้
มันตัดแบบไหน
ก็ตัดเอานั่นแหละครับ8 5 5 6 6 2นั่นแหละครับ 2 5
ให้ไปตัดเอาให้ไปตัดเอาให้ไปจับเอา
หลวงตาละวาเน้น4 2 5
เน้น425
2 5 ขึ้นเพิ่ม
ของ
กับ 25
งวดที่แล้วหลวงตาให้42
งวดที่แล้วครับหลวงปู่เราให้42นะครับ
ให้ 42
หลวงตาให้4 2
ให้ 42แล้วก็ลอตเตอรี่เราไปซื้อ
22
22ครับงวดที่แล้ว422หมดแล้วครับ3ตัวเต็มๆเลย เราถือปัจจุตัวนะครับรางวัลที่ 1แต่เราบ่ได้เงิน
ถือโต๊ด ถือโต๊ดถือโต๊ด
ถือตัวรางวัลที่ 1ครับหลวงปู่เราถือตัวรางวัลที่ 1
เอาแคปหน้าจอได้แคปไว้เบิ้งเด้อครับเด้อจดท่านก็จดนะครับให้เบิ้งโดนบ่ได้เดี๋ยวผิดกฎ
มาอาบน้ำพระพุทธมนต์ตอนเช้าในวันที่15ผู้ใดติดปีชงผู้ใดปิดติดพระราหูผู้ใดติดข้อขาดผู้ใดติด ตกไม่หนีบข้อดวงบ่ดี
ครับ
ให้มาอาบน้ำพระพุทธมนต์ในตอนเช้า
วันที่ 15เมษา
วันที่ 15 เมษายน
เฮ็ดหยังแน่ครับหลวงตา
ผ้าป่าเฮ็ดผ้าป่
โอ้มีผ้าป่า
ป่า
าสามัคคีนี่แหละ
มาบัดนี้ก็ ถ้า FC เพิ่นอยากเดินทางมานี่จะมา
ติดต่อ
จังหวัดบุรีรัมย์เนาะมา
มา
อำเภอพุทไธสง
อำเภอพุทธไธสงเลย
ตำบลบ้านจานอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์เด้อหมู่ห้าบ้านค่อย
มาบ่ถูกก็ขับรถมามี
หมู่ที่ห้า
GPS กับปักหมุดโรงเรียนบ้านข่อย
เอาจังซี่ได้บ่หลวงตาถ้าเพิ่นอยากมานี่เอาเบอร์โทรหลวงตาให้เพิ่นได้บ่
เอาให้ได้อนุญาตเอา
เพราะว่าถ้าเพิ่น
ครับหลวงตาเขียนให้ในใบนี้นะครับ
อยากมาเนาะ ถ้าเพิ่นอยากมาเดี๋ยวเพิ่นมาบ่ถือก็สิได้โทรถามทางหลวงตาได้
ครับผมนี่เด้อเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรหลวงตาเด้อครับ FC สำหรับท่านใดที่อยากสิมาร่วมนะครับผม นะครับโอ้ยขออนุญาตหมุนกล้องก่อน
คนที่ดวงบ่ดีดวงตก เฮ็ดหยังบ่ขึ้นบ่เกินก็มาอาบน้ำมนต์ได้มาแต่งสะเดาะเคราะห์ได้มาครับปู่
มาอาบน้ำมนต์ได้
ได้
เดี๋ยวพอดี FC ผมดวงบ่ดีปู่นะครับ
ครับ โทร 0844937287นะครับเด้อถ้าสิเดินทางมานะครับสิโทรถามทาง
โทร 493
มาอาบน้ำมนต์มาสะเดาะเคราะห์
มาได้
แต่งเสือเคราะห์
มาได้
พอดีกับยุดสงกรานต์พอดีเลยครับพี่น้องนะครับผมถ้าจะเดินทางมากกับเบอร์โทรนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่สะดวกนะครับจับ
แม่น
GPS นะครับผมจับมาได้เลยโรงเรียนบ้านข่อยนะครับผมโรงเรียนบ้านข่อยเนาะโรงเรียนบ้านข่อยอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเข้ามาในเขตอำเภอในเขตหมู่บ้านข่อยก็ถามได้นะครับผมว่าสถานถ้ำอยู่ไสกับก็
อยู่หลังโรงเรียนเนี่ย
ติดตามได้ครับอยู่หลังโรงเรียนแหละครับผมนะครับ
ตำบลบ้านจาน
ตำบลบ้านจานนะครับผมนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่อยากจะเดินทางมานะครับผม
ประปายอดประปากันนะครับ
ถาวรนะครับมีตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหางช้างทั้งหมดก็1,248 บาท
ของหลวงตาสถานถ้ำนะครับผมก็ได้ออกมาแล้วนะครับผมนะครับผมสำหรับเลขของตัวเลขของ นะครับ สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาสรุปตัวเลขกันให้อีกทีหนึ่งนะครับผมก็มี42นะครับ425นะครับผม425 285 456 162นะครับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็มีเด่นอยู่ครับผมเด่นอยู่25นะครับร่อง85นะครับผมนะครับสำหรับที่ท่านใดที่อยากติดตามนะครับผมก็ติดตามได้นะครับผมย้ำนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะครับผมในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมนะครับบ่สามารถที่รับรู้ได้ว่าตัวเลขสิออกสิเข้านะครับผมนะครับเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะครับถ้าชอบก็ลงทุนนะครับผมบ่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมสำหรับ FC ที่ติดตามทางเพจคนกับช้าง แล้วก็ทางช่อง YouTube คนกับช้างอยู่นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับเฮาสิไปตามตัวเลขที่ใดมองใดนะครับผมนะครับ FC เตรียมกดติดตามไปเลยนะครับผมนะครับสำหรับท้ายทุดท้ายนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณการรับชมนะครับผมนะครับว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยขอแนะนำเด้อครับผมนะครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง